KANTO สว่านไขควงกระแทกไร้สาย 20 โวลต์ รุ่น KT-POWER-ID10 ขันแน่น ถอดง่าย เจาะกระแทกไม่มีสะดุด ครบทุกฟังก์ชัน ด้วยแรงบิดสูงสุดถึง 240 Nm มาพร้อมดอกสว่านอเนกประสงค์ KT-POWER-ID10 ออกแบบมาเพื่อช่างตัวจริง ใช้งานได้ทั้งขันน็อต ขันสกรู และเจาะไม้ ดีไซน์กระทัดรัด น้ำหนักเบา ใช้งานคล่อง จะซอกไหน มุมไหน ก็ขันได้สบาย และทนมากกว่า ด้วยมอเตอร์ไร้แปรงถ่านคุณภาพสูง อัตรากระแทกสูงถึง 2,700 ครั้งต่อนาที ความเร็วรอบ 4 ระดับ 1,200 ถึง 3,000 รอบต่อนาที จะงานเบา งานละเอียด หรือต้องการพลังสูงสุด ก็เอาอยู่ ไฟ LED ส่องสว่างในตัว ช่วยให้คุณมองเห็นพื้นที่ทำงานได้อย่างชัดเจนทุกซอกทุกมุม มาพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน 20 โวลต์ให้พลังงานที่ยาวนาน แบตเตอรี่ก้อนเดียวใช้ร่วมกับเครื่องมือไร้สาย KANTO Power Share ได้มากกว่า 60 รายการ สว่านไขควงกระแทกไร้สาย 20 โวลต์ KT-POWER-ID10 พลังที่คุณสัมผัสได้ ประสิทธิภาพที่คุณวางใจ